เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยดูดิทุรนทุรายใหญ่เลยพี่กุ๊ก เฮ้ย
แพนด้า กุ๊กกุ๊ก
ฝากทุกคนกดติดตามช่องพี่กุ๊กกุ๊กตรงนี้นะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ
ไม่เดี๋ยวเขาก็โกรธเอาหรอก
เฮ้ย
เฮ้ย
เสียงอะไรอ่ะ เฮ้ยอยู่แถวนอกบ้านน่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรอะ
เออ
เสียงเหมือนตัวอะไรโหยหวน
เฮ้ย
เฮ้ยหรือว่าเสียงหมอนิ่ง
ไม่ใช่หรอกไม่ใช่
ฮะ
หรือว่าเสียงหมาของเรา
ก็แพนด้าอยู่นั่นไง
เฮ้ยนี่นอนสบายใจเฉิบเลยพี่กุ๊กไม่ใช่แล้ว มีอีกตัวหนึ่งเฝ้าหน้าบ้านนะ
อ๋อ Aura ไงให้ Aura เฝ้าหน้าบ้าน
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเสียงได้อีกแล้วรีบไปดูดีกว่า
เฮ้ย
เฮ้ยหลัง Aura เป็นอะไรอะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยดูดิทุรนทุรายใหญ่เลยพี่กุ๊ก
เกิดเกิดเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
อืม
เฮ้ยก็ตอนเนี้ยมันเป็นเวลาตีสาม มันก็ดึกแล้วนี่เฮ้ย
นั่นน่ะสิ เฮ้ยหรือจะมีโจรเข้าบ้านแล้วทำร้าย Aura
จริงเหรอ
เออ
มีโจรเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ยรีบไปดูดีกว่า
เป็นไงบ้าง ก็ปกตินี่พี่กุ๊ก เฮ้ย
ไม่เห็นมีอะไรเลยอะ
นั่นน่ะสิ หรือว่าเดี๋ยวก่อน Aura ฮะทุรนทุรายใหญ่เลยน่าจะเจ็บมากเลยพี่กุ๊ก
เฮ้ย
หรือว่าเราจะพาไปโรงพยาบาลก่อน
พาไปโรงพยาบาลเหรอ
อืม
โอเคได้ได้ได้
อืม
พา Aura ไปโรงพยาบาลตอนตีสาม
เฮ้ย
โอเคโอเคเฮ้ยต้องไปโรงพยาบาลยี่สิบสี่ชั่วโมง
ใช่
เฮ้ยดูแพนด้าดิ แพนด้า แพนด้า Aura โดนอะไรอะเฮ้ย
อืม
แสดงว่าแพนด้ารับรู้ว่า Aura กำลังเจ็บปวด
ใช่
โอเคงั้นเดี๋ยวพา Aura ไปโรงพยาบาลก่อนนะ
อืม งั้นงั้นพี่ก็กุ๊กไปเอารถแล้วกันเดี๋ยวพี่จะเฝ้า
อ๋อ
Aura ไว้ให้
โอเคโอเคค่ะ
อืม
Two hours later.
ไม่ต้องหลับต้องนอนกันแล้วปีนี้โอ้ย เหนื่อย
เป็นไงบ้างพี่กุ๊กกุ๊ก
โอ้ยกี่โมงแล้วเนี่ย
อุ้ย จะตีห้าแล้วจะเช้าแล้วเนี่ย
จริงเหรอ
เออ
ทุกคนพี่กุ๊กอะหลังจากที่ไปส่ง Aura ที่โรงพยาบาลแล้วอะ
อืม
เฮ้ย Aura แผลเวอะใหญ่มากอะหมออะจะต้องทำการขูดขนนะให้เกลี้ยงที่สุดทำแผลแล้วก็
โอ้ย อืม อืม
เย็บปิดแผลที่มันเวอะอะ
เฮ้ย
เฮ้ยแต่ ที่มันน่ากลัวไปกว่านั้นน่ะ มันก็คือแผลนั้นน่ะ มันเกิดจากอะไรคะ
นั่นน่ะสิ ถ้าเกิดว่าจะเป็นคนมาทำร้าย Aura มันก็ไม่น่าจะเป็นแผลแบบนั้นนะ
แต่ว่าหมอบอกว่ามันเหมือนรอยโดนกัด
เฮ้ย เดี๋ยวนะ ช่วงเนี้ย มีเรื่องแปลกประหลาดในหมู่บ้านละแวกของเราแล้วพี่กุ๊กกุ๊ก
อีกแล้วเหรอ
ใช่เมื่อตอนกลางวันน่ะพี่ปั่นจักรยานมาทำงานใช่ไหม เห็นชาวบ้านน่ะเขาคุยกันบอกว่าแถวบ้านน่ะ วัวกับหมูเขาอ่ะ ถูกกัดกินไส้เครื่องในไปหมดเลยพี่กุ๊ก
จริงเหรอเฮ้ย
อืม ตายปริศนาหลายตัวเลยอ่ะ
จริงเหรอเฮ้ย
อืม
กินไส้เหรอ
นั่นน่ะสิ กินอวัยวะภายในอ่ะที่แรกเขาก็นึกว่างูหลามกินแต่ไม่ใช่พี่กุ๊ก
อ๋อ อ๋อ
ข้างนอกมันก็ไม่กินนะ มันดูดกินเลือดกับเครื่องในหมดเลยอ่ะ
อ๋อใช่เพราะว่าถ้าเป็นงูอ่ะที่ตอนนี้ชุกชุมเพราะว่าหนีฝนน่ะมันก็จะต้องกินข้างในเอ้ยกินเออถ้าเป็นงูต้องกินทั้งตัวรัดแล้วค่อยกินเขมือบแต่ว่าสิ่งที่กินเครื่องในเนี่ย
อืม กินทั้งตัว
<gasps> ปอบ
หรือว่าจะเป็นปอบ
เฮ้ยปอบเยบะที่มันอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
เฮ้ย หรือว่าจะเป็น ครึ่งคนครึ่งแพะ
เฮ้ยปีศาจแพะ
อืมหรือจะเป็นผีหมาบ้อง
พี่มาบอก เยอะไปละ
หรือเป็นผีเปรต
เฮ้ยเป็ดตัวสูงนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ถ้าเดาอย่างเงี้ย ไม่รู้กันสักทีนะพี่กุ๊กกุ๊ก
ใช่เราห้ามเดาหมูมั่วซั่วค่ะเฮ้ย
อ๋อ มุมบ้านน่ะ
อ๋อ
มีกล้องวงจรปิดนี่
อ๋อใช่ใช่ใช่มีกล้องวงจรปิดโอเคงั้นเราอะมาดูภาพกล้องวงจรปิดเพื่อเราจะได้รู้ว่า แผลที่ Aura เป็นอะจนเข้าโรงพยาบาลผ่าตัดอะคือใครเป็นคนร้ายที่ทำ
อืม ใช่
มาดูกันเลย
เฮ้ย เฮ้ย ดีนะ
ฮะ
เรายังไม่นอนน่ะเราวิ่งออกไปอ่ะมันตกใจแล้วมันหนีไปก่อนไงพี่กุ๊ก
เฮ้ยหวังว่าจะไม่ใช่กระสือฝาแฝดนะ
ไม่น่าใช่นะดูหน้าแล้วมันสวยกว่าเยอะพี่กุ๊ก
เฮ้ยเฮ้ยทำยังไงดีอะเฮ้ย Aura บาดเจ็บเพราะกระสือเหรอ
เฮ้ย งั้นคือตัวเนี้ยดิที่ไปขโมยกินสัตว์ของชาวบ้านนะ
นั่นน่ะสิเฮ้ยทุกคนตอนเนี้ยกระสือบุกอีกแล้วกระสือมาพร้อมกับฝนเลยอะเฮ้ย
อุ้ยหายไปสักพักหนึ่งแล้วนะเนี่ย
อ๋อใช่แสดงว่าตอนเนี้ยหมู่บ้านพี่กุ๊กอะมีเรื่องราวร้ายกระสืออีกแล้วเราอะต้องระวังสัตว์ที่อยู่ในบ้านหรือนอกบ้านให้ดีๆนะถ้าใครอะมีสัตว์เลี้ยงอะก็ต้องระวังด้วยนะอาจจะมีกระสือไปฉกกินไส้ก็ได้
อืม เฮ้ย
ดีนะที่เราช่วย Aura ทันน่ะเฮ้ยทุกคนช่วยคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้
นั่นน่ะสิ
Aura ให้หายป่วยเร็วๆด้วยนะคะ
อืม
ไล่พี่แสงออกนอกบ้านแล้วนอนในห้องพี่แสง
อืม ใช่
ให้ Aura นอนในห้องพี่แสง
ใช่
เฮ้ยเฮ้ยสงสาร Aura